Skin นี้นี่เรียกว่าหนาวๆนะ ไม่ใส่เสื้อ น่าจะหาเสื้อกันหนาวมาใส่หน่อยนะครับ จะพูดพูดไปเนี่ยเสื้อกันหนาวคล้ายๆคนดูเนาะ เพราะคนดูอ่ะก็เหมือนเสื้อกันหนาว มีสิทธิ์ได้แค่ครอบคลุมเธอครับ ไม่ได้มีสิทธิ์ครอบครอง
โปรดเปลี่ยนใจแล้วอย่าไปไหนอีกเลย
นี่เป็นเทคนิคใหม่ของ patch นี้เลยนะทุกคน แบบทุกคนถ้ารู้ไว้เนี่ย รับรองว่าแพ้แน่นอน เฮ้ยไม่ใช่ ชนะชนะเออหยอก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 เล่น จริงๆ patch นี้ อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ต้องฟาร์มเยอะหรอกครับเพราะถึงคนดูจะฟาร์มแล้วมีของเนี่ย แล้วเกิดแค่ไหนเนี่ย เธอก็ไม่มีใจอยู่ดี
มันไม่ได้เจ็บตรงนี้หรอกครับ แต่มันเจ็บตรงนี้ ไอ้ไม่ใช่หน้าอก
นี่เลยกูเจอคนที่ใช่ละ รับไปแดกเลยครับเออ ไม่โดน แต่เหตุการณ์เมื่อกี้มันก็เหมือนคนดูเหมือนกันเนาะทำไมรู้ป่ะคนดู เจอคนที่ใช่ครับ ในเวลาที่ผิด พรหมลิขิตก็กำหนดให้เราเป็นได้แค่ คนรู้จักกัน
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn.
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้หลบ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  หลบหลบโอ้ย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 ปัญหาลุมเล้า ปัญหาชีวิตมันลุมเล้า โอ้ยจุกจุกกูจุกกูจุกไม่ต้องตามมา อุ้ยกลับไปแล้ว อุ้ย เหนื่อยแล้วดิวิ่งตามมาเหนื่อยแล้วดิแต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าคนดูช่องผมหรอกครับ ที่วิ่งตามเธอ แต่คนดูอย่าลืมนะครับ เธอก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่วิ่งหนีคนดู
ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่
เออ ชนะละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ คนดู แต่ก่อนไปเนี่ยอย่าลืมนะครับ เพราะความรักอ่ะก็เหมือนปากกาที่ให้เพื่อนยืม เพราะมึงไม่มีสิทธิ์ได้คืน อย่างแน่นอน